สวัสดีค่ะ พบกับรายการขยมตรมกนุยรีพอร์ต พบกับดิฉัน นางสาวโสภิชาดาอัครบดีศรีปทุมมา
และดิฉันนางสาวพรพิชชาโอลาอธิพรพานิช
ไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
พบศพนักเรียนกระเทยที่ป่าละเมาะหลังโรงเรียน ถูกฆ่าและไม่ข่มขืนคาดข่มขืนไม่ลง
น้องลิงใส่บิกินี่ไปไล่ควายกับแม่ เจอควายขวิดตาย
เกิดเหตุสลดปลาดุกสามัคคีกันตายคาดจมน้ำตาย
เด็กนักเรียนกระเทยไปช่วยแม่ขุดปู เจองูกัดกัดงูต่อเข้าโรงพยาบาลทั้งคนและงู ขอขอบคุณ น้ำนมตรามะลิ ปีไม่ใหญ่ไม่ต้องกิน
ขอขอบคุณพัดลมฮาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึง
ขอขอบคุณ โรงพยาบาลยันฮีที่ทำตั้งแต่หัวยันอาฮี
ขอขอบคุณครีมตาซิตี้ใช้ง่ายใช้ดีไม่มีออย
ขอขอบคุณพัดลมฮาตารูน ร้อนที่กูเย็นที่มึง
ขอขอบคุณค่ะและ
ท่านสามารถติดตามเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทกนุย ดอทกดอ ดอท รับ ดอทไตร ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ